คลิปนี้เรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี Garena แบบที่ง่ายที่สุดกันเลยครับ ก็ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่แอป Google นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้กดเข้าไป และให้พิมพ์คำว่า Garena Account นะครับพิมพ์ตามนี้เลย พิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็กดเข้าไปที่ Garena Account เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาเข้าตรงลิงก์ที่เขียนว่า Account Center Garena นะครับถ้าเจอลิงก์นี้ก็กดเข้าไปเลย จากนั้นจะขึ้นในหน้าของการล็อกอิน Garena นะครับให้เพื่อนๆนะครับใส่ username และก็ใส่รหัสผ่าน Garena เข้าไปตรงนี้เลย เมื่อใส่ username กับรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้มากด Login Now ตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆมากดตรงรูปโปรไฟล์มุมขวาบนตรงนี้เลย และเลือกเมนูเปลี่ยนรหัสตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับการเปลี่ยนรหัสจะขึ้นแสดงผลทางด้านซ้ายมือนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงแถบด้านซ้ายมือแบบนี้เลย โอเคครับถ้าขึ้นตรงกันแล้วนะครับให้เพื่อนๆใส่รหัสผ่านปัจจุบันของบัญชี Garena เพื่อนๆเข้าไปตรงช่องแรกเลยและในช่องที่2นะครับให้เพื่อนๆกำหนดรหัสผ่านใหม่เข้าไปในช่องที่2เลยโดยที่รหัสผ่านใหม่นะครับจะต้องมีอย่างน้อย8ตัวมีทั้งตัวอักษรและตัวเลขหรือว่าจะเป็นเครื่องหมายผสมกันนะครับ จากนั้นนะครับในช่องยืนยันรหัสผ่านใหม่นี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกรอกให้เหมือนกับรหัสผ่านใหม่ที่เพื่อนๆได้กำหนดไปเลยและในช่องสุดท้ายนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ข้อความด้านหลังช่องนี้พิมพ์ให้เหมือนกันเลยนะครับทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กและก็ตัวเลขนะครับและเมื่อกรอกครบทั้ง4ช่องแล้วนะครับให้มากดเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน Garena แบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Garena ของเพื่อนๆได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ